ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระ สมเด็จวัดระฆังองค์ที่ ยี่สิบแปด ลงให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ เป็นพระ แล้วก็วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นพระองค์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด นะครับ เป็นพระที่มี มีพระกันสองใบนะครับสองหูนะครับนี่ครับ สวยครับนะครับนานๆได้เห็นนะครับ มีพระกันสองหูนะครับสองใบครับมีหูสองใบนะครับ นี่ครับสวยมากครับ เป็น เกศทะลุซุ้มนะครับทะลุขึ้นบนมีสองกรอบนะครับ นะครับสวยครับ ครับแล้วก็มี ปี พระผ้าอาสนะนะครับคือ ผ้าทิพย์นะครับนี่ครับล่างนี่มีอีกครับ นี่ครับ สวยครับ องค์นี้สวยเป็นเนื้อขาวอมเหลืองนะครับ ขาวอมเหลืองกระด้งกระด่างด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ นะครับพระยุคนี้สร้างกันยุคตั้งแต่ยุค ยุคกลางยุคกลางตอนปลายแล้วก็ยุค ยุคยุคปลายนะครับยุคปลายครับ สร้างสองสี่ศูนย์แปด สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ นะครับพิมพ์นี้ถ้าพิมพ์ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เขาก็บอกว่าเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับในยุคของหลวงวิจารณ์แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้แกะพิมพ์แต่เป็นพิมพ์แกะพิมพ์ในยุคหลวงวิจารณ์นะครับแต่ได้พัฒนาพิมพ์สวยครับ อกใหญ่ผายสวยนะครับดูครับ สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหก หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ นะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ดูพิมพ์ทรงพระก่อนนะครับดูครับ นะครับสวยครับ ดูครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราลงขยายด้วยกล้องแล้วจะดูว่ามีข้างในมีมวลสารตามบันทึกของหลวงปู่คำหรือเปล่าครับ เพราะพระนี้ก็อยู่ในตำราของหลวงปู่คำว่าพระเนื้อขาวอมเหลือง กระด่างด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับนะครับ นะครับดูกระด่างนะครับ นะครับดูครับ แต่ก่อนจะลงเดี๋ยว เอา ลองดูดแม่เหล็กดูนะครับ ลองดูดแม่เหล็กดูว่าจะติดไหมครับ เอียงเยอะครับ ต้องเอาเอียงมาด้านนี้ขึ้น เอาด้านนี้มาครับ เพราะว่าพระเขาตรงๆไม่ได้ครับ เอาด้านหลัง ว้าย เน็ต ไม่ได้ครับไม่ได้ เป็นแม่เหล็กดูดปึ๊ก โอเค ลองดีครับลองอีกที เอาเอาแบบตรงๆนะครับ นี่ตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าพระรุ่นเก่าๆเขาจะดูดแม่เหล็ก ดูดน้อยครับ มีนิดเดียวครับนึบๆนะครับ ดูด้านหน้าครับมีไหมครับ ต้องใจเย็นๆครับ ต้องใจเย็นๆโอ้นี่ เอียงมากครับเอียงเยอะมากครับเนี่ย ต้องเอาอันนี้กลับแล้วครับ เพราะเอียงมากครับ ลองดูครับขออนุญาตโพนะ อ่ามีครับมีครับ คือกลับหัวเลยนะครับ มีครับ นะครับ ลองดีครับ นะครับมีนะครับโอเคผ่านครับ ติดเบาๆเดี๋ยวก็ลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ ครับตัวไหนจุดสำคัญก็จะลงถึง สองพันห้าร้อย นะครับขึ้นไปนะครับ สวยมากครับเนื้อพิมพ์สวยนะครับธรรมชาติ นะครับเราจะดูว่าเอาลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ว่าจะมี ตามบันทึกหรือเปล่านะครับ ครับนี่เราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ นะครับดูมวลสารของหลวงพ่อนะครับว่า ในองค์พระมี มวลสารอะไรบ้างครับที่อยู่ใน ตามบันทึกของหลวงปู่คำหรือเปล่าครับที่บันทึกไว้นะครับดูครับ นี่ครับเห็นนะครับมีรอยลานรอยร้าวนะครับมีคราบ นะครับมีคราบมวลสารมีคราบน้ำนะครับมีคราบน้ำ น้ำอ้อยน้ำน้ำมันตังอิ้วครับ นะครับมีคราบน้ำครับ โอ้มีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวด้วยครับโอ้ยุคนี้อยู่ในน้ำอ้อยเคี่ยวครับ น้ำอ้อยเคี่ยวครับโอ้มีสอง มีสองหูนะครับชัดเจนนะครับมีคราบแคลไซต์ขาวๆครับ ครับคราบแคลไซต์นะครับไม่ใช่คราบ อ่าไม่ใช่คราบแบบนี้ไม่ใช่คราบไอ้ถ้าเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆนะคือเป็น อันนี้จะเป็นแบบนี้จะเป็นคราบไอ้คราบแคลไซต์ที่กำลังก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะครับต้องดูให้ออกนะครับ นะครับเพราะว่าคราบแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ใกล้ๆเคียงคือจะเป็นคราบ ที่ของลอกเลียนแบบทำมาคือเป็นคราบขี้เกลือนะครับ ถ้าของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าขึ้นใหม่ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับมีลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะขึ้นเป็นชั้นนะครับเป็นชั้นเป็นบางผืดนะครับ นะครับนี่ครับมีรอยลานรอยร้าวนะครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับเกิดจากธรรมชาตินะครับนี่นะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเขาจะเป็นพังผืดเป็นเคลือบแล้ววิ่งตามร่องนะครับแล้วก็ซ่อมแซมตรงที่มีรอยลานรอยร้าวเขาก็จะ ปิดรอยลานรอยร้าวเขาเคลือบงอกขึ้นมาครับเขาก็จะงอกงอกนะครับ เขาจะงอกขึ้นมานะครับนะครับ แคลไซต์เขาจะงอกนะครับงอกขึ้นมานะครับ นะครับ แคลไซต์นี้จะงอกขึ้นนะครับเป็นพังผืดขึ้นมานะครับสร้างตัวขึ้นมาครับ นะครับ เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับมวลสารครับ มวลสารพระหักแตกพระกำแพงเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับ พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับเล็กๆเล็กๆตรงนี้ครับพวกนี้แคลไซต์ครับ ดูตามให้มีอยู่ในบันทึกนะครับ ตรงนี้เป็นคราบ คราบน้ำมันเยอะครับ นะครับ มีทั้งน้ำมันทั้งอิ้วด้วยนะครับ นะครับรุ่นนี้คือรุ่นเข้ามา โอ้นี่อะไรนี่ครับดำๆนี่ โอ้เหล็กไหลผงไผ่ดำครับโอ้โหดำปื้อเลยครับ เงาวับเลยครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับตอนแรกนึกว่าเป็น แม่แม่ไม้แม่พิมพ์ไม้นะครับไม่ใช่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ อันนี้ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับขาวๆครับ ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับแล้วก็มีคราบแคลไซต์นะครับ นี่ครับแคลไซต์นะครับ ก่อตัวนะครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับดำๆนี่ครับ นะครับเจอครับครับ คือมวลสารดูครบนะครับถือว่าถือว่าเห็นเห็นเกินนะครับถือว่าใช้ได้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ คราบแคลไซต์นะครับ จับตัวกันเป็นก้อนนะครับนะครับมีเม็ดเขียวนะครับมีเม็ดเขียวมีคราบแคลไซต์มีมี น้ำ นี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำอยู่ในแคลไซต์ดำๆครับ นี่ครับ ดูความเก่าครับ ดูความเก่าอยู่ในความเก่า ดูความเก่าครับว่าเก่าขนาดไหนครับ เช็คความเก่าครับว่าข้างในถ้าของแท้ก็ต้องมีแคลไซต์อยู่ด้านในครับ อ้าวครับเจอครับนี่ครับ เห็นไหมครับแคลไซต์เขาจะขึ้นเป็นเม็ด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 งอกขึ้นมาครับจะค่อยๆงอกขึ้นมามาปิดปิดรูนะครับเห็นไหมครับ ก็จะค่อยขึ้นมางอกขึ้นมาปิดรูนะครับนะครับนี่คือแคลไซต์นี่คือ พระนี่เขาถูก หดย่นย่อมีหลุมมีบ่อนะครับเห็นไหมครับ มีหลุมมีบ่อแล้วก็ข้างในจะมี เม็ดขาวๆนะครับเป็นแคลไซต์นะครับ นี่เขาออกมาแล้วครับรูนี้ออกมาแล้วครับ นี่ครับ นี่แคลไซต์นะครับนี่เป็นก้อนนะครับคือพระงอกครับนี่ครับ งอกคือพระงอก เสร็จ เสร็จผงพุทธคุณทั้งห้าเยอะครับ เนี่ยแคลไซต์กำลังจะปิดรูครับเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยครับ วิธีดูแคลไซต์นะครับ มันจะงอกตัวเหลือบๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขาจะสี นี่ครับจะดูครับความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำธรรมชาติเขาเกิดเป็นสีรุ้งนะครับนี่ครับ นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ปรับให้ชัดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ นี่คือแคลไซต์เกิดจากธรรมชาติคือเป็นเม็ดพระธาตุนะครับ เขาว่าเรียกเม็ดพระธาตุเนี่ยอันนี้คือแคลไซต์นะครับเขาเริ่มงอกงอกงอกปิดมาด้านนี้ครับแล้วจะปิดรูอันนี้นะครับ แล้วอันนี้คือขึ้นใหม่ครับนะครับขึ้นใหม่แล้วเงาวับเห็นไหมครับนะครับมีสายรุ้งในตัวคือเรียกความศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ น้อยองค์ที่ขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยคือความศักดิ์สิทธิ์ของพระสมเด็จระฆังขอให้ลูกมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงเข้าไปก็หายสาธุเนี่ยที่เขาหากันครับเขาหาเม็ดนี้แหละครับนี่ครับความศักดิ์สิทธิ์ของ จะใสแสงสว่างเป็นรัศมีในตัวครับนะครับแล้วสีนี่มีในตัวนะครับเห็นไหมครับ จะมีคือเป็น มีพุทธคุณในตัวนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูครับจะได้รู้ว่าอะไรคือไหนครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูให้ดูครับ จะปรับนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ จะเห็นชัดๆนะครับจะเป็นคล้ายๆ มีแสงข้างในนะครับนิ่มๆอยู่ในครับ นะครับ นี่ครับ ถ้ากล้องไม่กล้องไม่ดีก็จะไม่เห็นนะครับเพราะอันนี้เขาใสมากนะครับใสเขาเริ่มก่อตัวไปเรื่อยๆนะครับ ความของศักดิ์สิทธิ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับปกติมองไม่เห็นนะครับ ถ้าถ้าเราดูแค่พัน เอ็กซ์ เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับอันนี้ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เห็นแค่นี้ครับ นี่ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ เห็นแค่นี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับเราต้องดูถึง สองพัน ขึ้นครับถึงจะเห็นนะครับ อันนี้แดงๆนี่คือเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับ เราขยายดูพระสมเด็จระฆังเราจะเห็นของแปลกๆเยอะครับ ของที่มีพุทธคุณเยอะมากครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ